หลังจากลูกชายแต่งงาน แม่ก็เริ่มรู้สึกว่าลูกชายเปลี่ยนไป ไม่โทรมา ไม่กลับบ้านมาหาแม่เหมือนอย่างเคย ทำให้แม่ต้องอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดเพียงลำพัง แม่จึงถือโอกาสโทรไปชวนลูกให้มาทานข้าวในวันคล้ายวันเกิดของแม่ที่ใกล้จะมาถึง หวังว่าจะได้กินอาหารมื้อพิเศษกับลูกชายเหมือนที่เคยทำมาตั้งแต่ลูกยังเด็ก
แม่ ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องโทรมาถ้าจะเอาเงินอ่ะ ไว้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมโอนเองไง
ฟังแม่ก่อนลูก แม่ไม่ได้โทรมาขอเงิน เงินที่ลูกให้ไว้อะยังพอใช้ แม่แค่อยากจะถามว่าวันเสาร์เนี้ยลูกว่างไหม
วันเสาร์อะไรของแม่อีกอะผมทำงานไงแล้วผมต้องไปงานวันเกิดเมียอีกอะ
ลูกกลับมาหาแม่ได้ไหม
เอาไว้เดี๋ยวผมหาวันลาได้แล้วกันเดี๋ยวผมค่อยกลับเอง แค่นี้นะผมงานยุ่งไม่ต้องโทรมาแล้ว เฮ้ยแม่ มาได้ไงเนี่ยโอ้ยผมบอกแล้วไงไม่ต้องมา เดี๋ยวถ้าผมหาวันลาได้ผมจะกลับไปเองไงและนี่หิ้วอะไรเนี่ยเข้าของพลุงพลังทำตัวอย่างกับบ้านนอกเข้ากรุง
ฟังแม่
ผมไหว้คนอื่นเขาเนี่ย
ฟังแม่ก่อนลูก แม่รู้ว่าหนูว่างานยุ่ง แต่แม่คนเดียวนะอยู่บ้านนอกแม่ก็เหงา แม่มาหาลูกแทนไง เออ แม่ทำเค้กผลไม้อร่อยมากด้วยนะ ของที่หนูชอบไง ว่าแต่เย็นนี้หนูจะไปทานงานเลี้ยงวันเกิดแฟนไม่ใช่เหรอ
อืม
ดี เอาไปให้เขาทานกันนะ เดี๋ยวเราไปด้วยกัน รับรองเลยเขาชอบแน่เลย
เดี๋ยวนะแม่ เรานี่หมายความว่าไง งานวันเกิดแฟนผมพ่อแม่เขาเป็นผู้ดีนะแม่ และแม่จะตามผมทำตัวรุ่มร่ามที่บ้านอย่างนี้ไม่ได้นะผมอายพ่อแม่เขา
ทำไมล่ะลูก นี่แม่ทั้งคนนะ ถึงแม่จะมีอาชีพที่ไม่มีเกียรติ แต่แม่ก็เลี้ยงหนูมาจนโต แล้วหนูจะอายคนอื่นเขาทำไม
แม่ก็ดูเสื้อผ้าหน้าผมแม่สิใครเขาจะกล้าพาไปรู้จักกับคนอื่นวะ
เออ ว่าแต่ ลูกจำไม่ได้จริงๆเหรือว่าวันนี้วันอะไร
นี่ไม่ใช่เวลามาเล่นทายปัญหานะแม่น่ารำคาญว่ะ และไอ้เค้กราคาถูกนี่เอากลับไปด้วยเขากินแต่เค้กมียี่ห้อกันที่เนี่ย
เอาไปเถอะแม่ตั้งใจทำมาให้นะ เอาไปเถอะอร่อย
ไม่เอาแม่
แม่ตั้งใจทำให้นะนะ
ไม่เอาไม่เอาไง
มึงลืมไปได้หรือไง ตอนมึงเด็กๆอ่ะ ขนมที่มึงชอบกินที่สุดอ่ะก็เค้กราคาถูกๆนี่แหละ แล้ววันที่ห้าพฤษภาก็วันเกิดของกูเอง วันเกิดแม่มึงจำไม่ได้มึงจำได้แต่วันเกิดของเมีย มึงลืมบุญคุณลืมคนที่เลี้ยงดูมาลืมคนที่ส่งเสียมึงเรียนจนจบ กูพร่ำสอนมึงตลอดเวลา ว่าให้รู้จักบุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ใครให้ความช่วยเหลือเราต้องตอบแทน แต่พักหลังมาเนี่ยมึงชักเหิมเกริมมึงไม่กลับบ้าน มึงไม่โทรหาแม่ พอแม่โทรหามึงก็รำคาญฟึดฟัดฟึดฟัดใส่ ไอ้ลูกเวร กูเสียใจจริงๆ กูเลี้ยงดูมึงจนมึงเก่ง สันดานมันเป็นซะแบบนี้อะ หลงเมียจนลืมแม่มึงรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ย กูเฝ้ารอคอยเมื่อไหร่มึงจะกลับมาหากูกูเหงารู้ไหม เคยคิดไหม มึงเอาเวลาทั้งหมดไปสวยสุขกับเมียมึง ปล่อยให้แม่มึงอยู่ตามลำพัง กูเสียใจจริงๆ
แม่พูดมากน่ารำคาญน่าเบื่อว่ะ แม่ยายผมใจดีกว่าเยอะไม่เคยด่าผมสักคำ
ถ้าดีขนาดนั้นน่ะมึงก็ไปกราบแม่มึงไหม กราบแม่เมียมึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่
พูดจบยังแม่ ถ้าพูดจบแล้วกลับบ้านไม่ได้แล้ว ถ้าคือยังพลาดอย่างนี้อยู่อ่ะผมไม่โอนเงินเดือนให้แม่เลยจริงๆด้วย
ไอ้ต๊อบ มึงอย่าคิดนะว่าเงินมึงอ่ะมีความสำคัญมากบุญคุณล้นพ้นหัว กูจะบอกมึงให้นะ ต่อให้มึงเอาเงินสักร้อยล้านมากองต่อหน้ากูก็ไม่เอา กูอยากได้ลูกชายกูคืนมา คนที่เขารักกูเขาห่วงใยกู แต่มึงเป็นซะแบบนี้ มึงเคยคิดไหม ว่ากูคิดถึง กูจะบอกให้นะ คนเราจะเจริญได้ต้องมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ การที่มึงรักเมียมึงมากกว่าแม่ วันแม่ปีเนี้ยมึงไปกราบเมียมึงไปขอพรเมียมึง มึงไม่ต้องมาหากู
โอ้ยแม่อายคนอื่นเขาแม่กลับไปเลยไปแม่
มึงไม่ต้องมาเรียกกูว่าแม่ เป็นลูกเวร
มึงทำกับกูแบบนี้ได้ยังไง เกิดเป็นคนลืมอะไรก็ลืมได้ แต่จงอย่าลืมพระคุณแม่ อย่าทำให้ท่านต้องเสียน้ำตา ติดตามเราได้ที่ Facebook True Kids Thailand YouTube Talk of the Tube